ธัมโม กุโลตะโลวะโล นะเสียงสนิทเขาไปเนาะ สังโฆแล้วหัวรอแล้วว่าโอ้ยแล้วว่าอันร้องบ่เป็นก็อย่าสิไปร้องเถอะยายแล้วว่าอยากอายก็เจ้า <laughs> สบายเห็นเขาคอมเมนต์มาเรื่อยอยู่ ไอพี่ก็ได้แล้ว7,200ดีแล้ว เยี่ยมแล้วพี่เยี่ยมแล้วหนูยังไม่ถึง7,000เลยพี่ นั่นแหละก็ไปลองน้ำบ่ได้แล้วแม่เอ้ย แนมหาลูกและเต่าสิเอาเขามาทรงบุญ <laughs> รออะไรคะ7 วันพี่ อ๋อรอผ่านใช่ไหมรอผ่านใน สตรีนเนาะแต่หนูดีนะพี่ที่ว่าเร่งให้มันผ่านไงถ้าผ่านจากมกรามาแล้วมันจะยากมันยากจริงๆพี่บางคนรอตรวจสอบเป็นเดือนเลยนะนั่นแหละรอตรวจสอบแต่เราพยายามก่อนที่เราจะผ่านดีเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าใครมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ในเมื่อบางเทื่อผู้ใดว่างเวลาใดเฮาก็ขึ้นเวลานั้นนะคะแต่ว่าแม่นั่นบ่ได้ขึ้นเป็นเวลาดอกค่ะแต่เนาะผ่านหรือยังเนาะจ้ะแต่ว่าแม่นั่นนี่ผ่านแล้วแต่คลิปยาวเนาะผ่านแต่สตรีนกับโบนัสเนาะค่ะเนาะแต่เหลือแต่เลี้ยวเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดทนแต่เด้อกว่าสิฮอดมื้อนี้15 ค่ำน่ะเดือน10ของกินยายโลกเขาก็เข้าหาทักทายคือเก่าเนาะค่ะเนาะเลื่อนเข้าไปถึงหน้าบ้านแล้วอย่าลืมนะคะถ้าไปพอไล่เนาะค่ะเนาะพอไล่สุด เน็ตวิ่งออกวิ่งเข้าบางทีหน้าก็จะด่างจะลายมั่งบางที ถ้าหน้าด่างหน้าลายแล้วก็หายเพื่อนเนาะค่ะหายตอบอย่างเดียวตอบอย่างเดียวแล้วไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้านเพื่อน มันก็ไม่มีไอ้เขาก็เข้าหาทักทายคือเก่าเนาะค่ะเนาะเลื่อนเข้าไปถึงหน้าบ้านแล้วอย่าลืมนะคะถ้าไปพอไล่เนาะค่ะเนาะพอไล่สุดอันพระเจ้าร้องกันครับประดับดินเสียงม้วนม้วนแต่หนูนี่ร้องบ่เป็น สวัสดีเด้อค่ะแม่เหลาขอบคุณได้หลายค่ะแม่ฟังเนาะค่ะเนาะมื้อใดไอเซิร์นเฮาจังสิผ่านคลิปเลี้ยวเนาะค่ะทุกคนจ๋า เฮาก็คุยกันไปเว้ากันไปเนาะค่ะทักทายกันไปมื้อนี้มาเอาบักแตงไปหนูก็เอานะพี่ หนูเคยลองดูแล้วพี่ที่ว่าไม่เอาเพื่อนน่ะมันจะไม่เพิ่มให้หรือว่ายังไงแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าเขายังไงเนาะอดบ่มี บ่มีพ่อเม็ด เพิ่นเหลือเอาเมื่อบ้านทักทายจ้ามื้อนี้กะ มาเปิดบ้านด้วยการที่ว่านั่งเก็บแตงใส่ถุงแล้วค่ะคัดแตงแล้วค่ะเลือกแตงเก็บแตงขึ้นมาบางหันค่ะ <laughs> ฮ้อนๆแบบเพลงก็ร้องบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ อันห้องประแดงหนังสือลงมาเลยเนาะตะเลียง ฮะ สมุดหนังสือนังหา หนังสือค่ะ ถ้าเราขึ้นเปิดบ้านเป็นเวลาก็จะดีเนาะเพื่อนเขาสิจำว่าใดว่าเขาขึ้นเวลาเท่าใดเนาะค่ะเนาะทุกคนที่แม่นันไม่ได้เข้าไปหาก็ สู้ๆเด้อพี่เด้อลงคลิปยาวเนาะให้สม่ำเสมอวันละ3คลิปเดี๋ยวก็ผ่านจ้า แต่หนูก็ยังไม่ผ่านเกงขาสั้นได้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่บางทีอย่างนั้นก็ เราทำไปบางทีก็คิดถึงลูกๆเนาะ ลูกๆเราน่ะค่ะลูกๆเขา ต้องเป็นว่า มาลา ดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้เจ็บ ไม่ พี่ไปบ้านน้องนันทุกวันไหม สวัสดีนะคะ เจอนะพี่เขานะ แต่ถ้าพอผ่านปุ๊บ AI เขาจะเอาออกเลย <laughs> เขาจะดีดเราออกเลยนะพี่กันดานี่แหละระบบของเขาเนาะเพราะว่าถ้าเราผ่านเกตังลตานาตายัง เอ๊ะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะเพื่อนก็เข้ามาได้แหละค่ะประมาณ2ท่านเนาะแต่ว่าเพื่อนก็ออกไปได้แหละค่ะคือว่าบางที่เพื่อนอาจจะเป็นช่องใหญ่ๆเข้ามากับบ่จักเนาะเพราะว่าแม่นั่นกับบ่คุ้นเคยเนาะได้หรือไม่ได้เนาะมันไม่มีที่ปรึกษา <laughs> ไม่รู้จะถามใครเนาะ ก็พยายามดูคลิปของ <laughs> เพราะว่า ถ้าอยากเห็นร้านก็มาครึ่งทางทีนี้ลูกร้านก็ไปแล้วแหละครึ่งทางเนาะค่ะเนาะถ้าเขาอยากเห็นลูกเขาก็นำส่ง นั่นแหละ ขยันไล่ขยันดูเนาะแต่ถ้าดูไปมากก็ปวดสายตาเนาะค่ะเนาะ สายตาเราก็ปวดนะพี่กันดาเป็นมนุษย์ ชีวิตของเฮาเกิดมาบ่ต่ำต้อย บ่ด้อยแล้วผู้ใดเนาะ ก็ดูพยายามดูเนาะนั่นแหละสิ่งที่หนูย่างปลาย่างอะไรหนูออกให้หมดเลยช่วงนั้นเนาะค่ะเนาะนั่นแหละไล่ออกให้หมดเลยเสียงเพลงอะไรกับคลิปหน่อยช่วงนี้น่ะเหมือนเพจหนึ่งน่ะที่อยู่กับแม่นันมาตลอดน่ะ ยังไม่ผ่านเลยนะพี่พนา เพราะว่าแกเขากับเขาหาทักทายคือเก่าเนาะค่ะเนาะเลื่อนเข้าไปถึงหน้าบ้านแล้วอย่าลืมนะคะถ้าไปพอไล่เนาะค่ะเนาะพอไล่สูงคลิปไปปังก็มาเองเนาะ แต่หนูเคยทำแล้วไม่รับเพื่อน ไม่เอาเพื่อนไม่ติดตามเนาะค่ะเนาะไม่กดติดตามก็ไม่มีเพื่อนมา แต่ว่ากสิมหัดอีกบทหนึ่งนะคะเด้อ บทหนึ่งน่ะบทจุดเทียนชัยน่ะเสียงบ่ม่วนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยากร้องเนาะค่ะมีการตอบโต้นั่นแหละ วันไหนบางทีเราไม่เห็นเนาะพี่เนาะ ถ้าเราอยากเห็นเราก็ไป เข้าไปตรง ไปตอบตรงไอ้ ก็บ่ได้นะพี่ <laughs> มันก็ยังบ่ทันได้เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ปังเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้ดอกค่ะแต่ว่าก็เห็นเพิ่นได้กันสุคนอยู่เนาะค่ะเพื่อนอีกคนนึงเพิ่นตะกอนกับเพลงของสายันเนาะค่ะเนาะ ชอบมาลีน่ะนะ คนดีของพี่ก็มาสวยจริง โอ้ย อัน มันตัวนี้ก็บ่ได้เอาออกไปฝังไว้ปะเหลียง โอสตีนขั้นอยู่ น้องเขาขั้นอยู่ ไอ พี่กันดาเคยทำไหมพี่ หนูใกล้จะถึงแล้วเนาะค่ะพี่เนาะ ส่วนเนาะผ่านหรือยังเนาะจ้ะแต่ว่าไม่นั่นนี่ผ่านแล้วแต่คลิปยาวเนาะผ่านแต่สตีนกับโบนัสเนาะค่ะเนาะแต่เหลือแต่เลี้ยวเนาะค่ะเนาะว่าเฮ็ดจังไดทุกขา อุปา ตวา อันตรายา เนาะพี่เนาะ <laughs> บอกกับพ่อใหญ่ข่อยแล้วหัวรออยู่นี่แหละข่อยเอาเพลงมาลอง ข่อยเอาอันเขาประดับดินมาลองพ่อใหญ่ฟีดยิ่งไม่มีเพื่อนมาตอบคอมเมนต์ยิ่งน้อยด้วยพี่ ถ้าวันไหนเราไม่ได้ไล่หน้าฟีดนะ ไม่ได้ไล่หน้าบ้านเรานะ ทุกขา อุปา ตวา อันตรายา พ่อใหญ่ ได้แจ็คถุงแล้วนะ ฮะได้แปดแล้ว ได้เก่าบ่มือ เก่าต้องเล่ม ธัมโม กุโลตะโลวะโล นะเสียงสำนีเขาไปเนาะ สังโฆบ่ได้นะพี่ <laughs> มันก็ยังบ่ทันได้ได้เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ปังเนาะบ่แม่นว่าบ่ได้ดอกค่ะแต่ว่าก็เห็นเพิ่นได้กันสุคนอยู่เนาะค่ะเพื่อนอีกคนนึงเพิ่นแล้วก็ทักทายอย่างเดียวตอบอย่างเดียวน่ะมันจะไม่ขึ้นให้เลยวันหนึ่งนั่นแหละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละพี่แต่ว่าบางทีบางวันเนาะพี่เอาวันละ วันเวลาเนาะค่ะเนาะเวลาละคนสองคนอย่างนี้นะพี่ แต่เอามากมันก็ไม่ได้อย่างว่าเลยเนาะค่อยไปเรื่อยๆนะคะแต่บางคนรุ่นเดียวกันเขาก็ซ่อมด้วยค่ะซ่อม ไปไกลไปไกลมายังได้เต็ม กระตาเล่นนอนเว้นโบ ตื่นหอดยามคำยามตีนเนาะค่ะเนาะมานั่งเปิดบ้านมานั่งไลฟ์สดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมไลฟ์สดนะคะทุกคนเราต้องไลฟ์สดก่อนเนาะค่ะเนาะ กำลังใจทอดลองไปเรื่อยนะเนาะ ตัวงามๆตำบักแตงกินอยู่บ่เป็นไงมื้อนี้ กินตำแตงซุมื้อซุมื้อพี่น้องเอ้ยกินบ่เบื่อ กินได้คลิปไหนนะมันปังนะพี่กันดา เราตามไปตอบคอมเมนต์ให้จบมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนั่นแหละ คลิปเก่าเป็นยังไงเนาะแค่นี้นุกก็ดีใจมากๆแล้วพี่ที่เราเป็นเพื่อนที่ไม่ทิ้งกันเนาะพี่เนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆพระวันตุเต นะคะเนาะหัดเด้อค่ะเด้อหัดเด้อมื้อนี้ไล่น้ำหัดน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยไม่รู้เนาะนั่นแหละ วิ่งวิ่งก็สะดุดสะดุด ถ้าอยู่บ้านส่วนมากเขาจะต่อไอ้นั่นกันหนูไม่ได้ต่อเนาะไอ้ไว เกิดมาสังเฮา ยังดอกร้องไปบ่ได้ละลืมแล้วลืมพันเนื้อเพลงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ร้องหลายเนาะค่ะเนาะสมองบ่มีเนื้อเพลงเนาะค่ะแต่หนูมันก็ขึ้นมาเพื่อน6,000กว่าคนแล้วแหละพี่ นั่นแหละ แต่พี่กันดาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนาะหนูไม่ได้ดูโปรไฟล์พิมลูกแม่เอ้ย มี <laughs> เขาว่า ถ้าอยากเห็นหลานก็มาครึ่งทางพี่ในลูกหลานก็ไปแล้วแหละครึ่งทางเนาะค่ะเนาะถ้าเขาอยากเห็นลูกเขาก็เรียวทุกคนนะคะ สวัสดีทักทายจ้ามื้อนี้ก็ มาเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะเนาะ ทำงานไปด้วยนะคะทุกคนจ้าเฮ้ยเฮ็ดไปโลดเนาะค่ะเนาะให้แม่นั่นพาเลี้ยวสกอนแม่นั่นจะสิเฮ็ดแม่นั่นจะสิเต้นแม่นั่นจะสิเด่นเนาะค่ะเนาะ AI จะได้ก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อให้แม่นั่นพากองดังวอนวาน จากนี้สถาน เขาจะดังไฟติดบ่นะ นะก็ได้ของเขา ไฟติดเดี๋ยวไรก็จะ1 ปีแล้วยังจับจุด AI ไม่ได้เลยว่ามันจะไปแบบไหนเนาะหนูก็ทำคลิปสเปซสปาคือกันพี่หนูทำไปเรื่อยเปื่อยเนาะแต่เรียวก็ยังไม่ผ่านเนาะนั่นแหละ ตกใจตื่นมาตี 4แหม เสียดาย